ข่าวใหญ่แล้วไอ้ที่เราคุยไปทั้งหมดท่าทีรัฐบาลไทย กัมพูชาจะเลยไปศาลโลกหรือกัมพูชาจะไปพูดถึงสามปราสาทนอกเหนือจากช่องบกเราไม่ตามเข้าไปหรอกเอาเฉพาะช่องบกที่เป็นประเด็นพิพาทพื้นที่พิพาทศาลโลกเราไม่ไปด้วยเราไม่ยอมรับ ท่าทีคือจะนัด JBC วันที่สิบสี่ ทุกอย่างเปลี่ยนไปตั้งแต่นาทีนี้เป็นต้นไปเพราะ กัมพูชา ออกแถลงการณ์ และสมเด็จฮุนเซนเองก็โพสต์ด้วย ว่า จะเอาสี่พื้นที่เข้าสู่ศาลโลก ประกอบด้วยช่องบกซึ่งเป็นพื้นที่พิพาทสอง
ปราสาทตาเมือนธม
สาม
ปราสาทตาเมือนโต๊ด
สี่
ปราสาทตาควาย
แล้วบอกว่ากลไก JBC ที่นัดแล้วสิบสี่มิถุนาเนี่ย
ไม่สามารถจะแก้ปัญหาได้ค่ะ
ฮุนมาเน็ตนายกกัมพูชายืนยันว่าจะไม่คุยสองฝ่ายหรือทวิภาคีกับฝ่ายไทยแล้ว
ขอพึ่งศาลโลกเป็นผู้ชี้ขาดข้อพิพาทชายแดน
นั่นก็คือกัมพูชายืนยัน
ไม่ร่วมประชุม JBC กับไทยวันที่ สิบสี่ มิถุนายนค่ะ
อ้าวท่านภูมิธรรมกับท่านนายกว่ายังไงเนี่ย นี่มันพลิกไปอีกเรื่องหนึ่งแล้ว ไม่คุย JBC ไม่คุยทวิภาคี ส่งเรื่องขึ้นศาลยุติธรรมระหว่างประเทศหรือศาลโลก และเอาสี่พื้นที่เลย
อ่า เอาขึ้นศาลโลก
เมื่อวานนี้เรายังเพิ่งบอกเลยโดยคุณภูมิธรรมใช่ไหม
ค่ะ
อ่ามีเสียงตรงนี้ไหม อ่าเอาเป็นว่าเช้าวันนี้ สถานการณ์ตึงเครียดไม่คลี่คลายเพราะล่าสุด พลเอกฮุนมาเน็ตนายกกัมพูชาออกแถลงการย้ำจุดยืนว่ารัฐบาลของเขา จะไม่เข้าร่วมการประชุมคณะกรรมาธิการเขตแดนร่วมไทยกัมพูชาหรือ JBC ที่ถูกกำหนดจะจัดขึ้น สิบสี่ มิถุนายนที่กรุงพนมเปญ พร้อมประกาศว่าจะขอใช้ช่องทางทางกฎหมายระหว่างประเทศโดยการยื่นเรื่องต่อศาลยุติธรรมระหว่างประเทศ แทนการเจรจาทวิภาคีกับไทย ฮุนมาเน็ตระบุว่า
ท่าทีนี้สอดคล้องกับแนวทางของสมเด็จฮุนเซนค่ะ ซึ่งเคยเป็นอดีตนายก แล้วก็ยังคงมีอิทธิพลทางการเมืองสูง ระบุว่ากัมพูชาจะไม่ประนีประนอมในพื้นที่พิพาทสำคัญสำคัญอย่างเช่น ช่องบกในเขตชายแดนอำเภอน้ำยืนอุบล
ซึ่งจุดนี้เนี่ยเป็นจุดพิพาทถูกไหม
ใช่ค่ะ ที่เพิ่งเกิดเหตุล่าสุดเนี่ย
แต่เขาลามไปถึง
กลุ่มปราสาทโบราณสำคัญได้แก่ปราสาทตาเมือนธม ปราสาทตาเมือนโต๊ด และปราสาทตาควาย ซึ่งทอดยาวตามแนวชายแดนกว่า สองร้อย กิโลเมตร
ในทางกลับกัน
ฝั่งรัฐบาลไทยคุณภูมิธรรมเนี่ยค่ะ ท่านรัฐมนตรีกลาโหม ท่านรองนายก ยังคงยืนยันว่าไทยยึดหลักเจรจาอย่างสันติ แล้วก็จะไม่ขยายกรอบการหารือไปยังพื้นที่อื่นโดยไม่จำเป็น
คือทางคุณภูมิธรรมยืนยันว่ายังไม่เราไม่ได้เสียอธิปไตยไปใช่ไหม
แล้วก็เรายังเชื่อในพลังของการเจรจาเพื่อให้สถานการณ์คลี่คลาย
อืม
แล้วก็บอกว่าเราจะไม่ไล่ตามไปทุกประเด็นที่กัมพูชาเขาขยายออกมา
อืม
เราจะขอพูดเฉพาะจุดที่เกิดเหตุจริงๆเท่านั้น
<laughs> การที่กัมพูชาตัดสินใจประกาศเป็นทางการไม่ร่วมเจรจา JBC อาจจะเป็นสัญญาของการสัญญาณของความตึงเครียด ที่มีแนวโน้มสูงขึ้นอีก
แล้วก็อาจจะส่งผลกระทบทางด้านความมั่นคงและเศรษฐกิจบริเวณชายแดนค่ะ
จริงๆนะ ท่านผู้ชม เอ่อท่าทีเราเนี่ย สุขุมนุ่มลึกสันติวิธีก็เข้าใจได้ที่พูดนี้ไม่ได้แปลว่าจะให้ทำศึกสงครามแต่ประการใด แต่การลักษณะของการโต้ตอบ อ่าผมก็ยังยืนในความเห็นตอนแรก โต้ตอบไม่ได้แปลว่ารบนะ
อืม
เนี่ย เขาประกาศมาว่าไม่เจรจาแล้วทวิภาคีคือสองชาติ
สิบสี่ มิถุนาประชุมเจบีซี
ไม่เจรจาเจบี ซี และจะเอาเรื่องขึ้นสู่ศาลโลก ลามไปถึงอีกสามปราสาทที่จู่ๆหยิบยกขึ้นมาเนี่ย
ค่ะ นอกเหนือจากช่องบกที่เกิดเหตุปะทะกัน
ฝ้ากของฝ่ายการเมืองของเรายังจะนิ่งไหม อันนี้น่าสนใจเป็นอย่างยิ่งเลยน้อง
อืม เพราะว่าคุณภูมิธรรมที่ให้สัมภาษณ์เอาไว้ก่อนหน้าค่ะบอกว่า
เมื่อวานนี้
เออ บอกว่าทางกัมพูชาเนี่ยเขาพยายามจะขยายวงไปถึงศาลโลก เราอย่าไปเล่นเกมตามเขา
อืม
แล้วก็ถ้าผลประชุม เจ บี ซี สิบสี่ มิถุนาหาข้อยุติไม่ได้ ก็จะไปดูว่ามีกลไกอะไรอีกค่ะ
ปัญหาคือมันยังไม่ใช่หาข้อยุติใน เจ บี ซี เขาไม่ประชุมไง
เขาไม่ประชุมเลย เจ บี ซี
อ้าวนี่จะยังไงกันเนี่ย ท่านผู้ชม พูดกันมาเมื่อวานทั้งหมดเลย เช้านี้เป็นอีกเรื่องไปแล้วเนี่ย ฮะ อ้าวท่านผู้ชมเห็นยังไงกัน เพื่อนว่ายังไง ไหน อ่าแน่นอนเดี๋ยวจะมีกระแสอีก ถึงแม้เมื่อวาน กองทัพภาคที่สองจะออกแถลงการขอความร่วมมือเนี่ยน้องไบรท์
ค่ะเรื่อง
ไม่ต้องการให้เรื่องลุกลามมันเกิดการปลุกปั่นขึ้นมาใช่ไหม
การเผยแพร่ข้อมูลที่เกี่ยวกับปฏิบัติการทางทหารที่อาจจะสร้างความขัดแย้งสับสนในประเทศนะคะ ขอให้งดเว้นนะคะ
อืม
บอกปัจจุบันมันเกิดภาพข่าวความขัดแย้งตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา สร้างความสับสนและนับวันจะมีมากยิ่งขึ้น ในขณะที่ข้อเท็จจริงของทั้งสองฝ่ายยังอยู่ระหว่างการร่วมกันแก้ปัญหาโดยสันติ ปัญหาส่วนหนึ่งเกิดจากการเผยแพร่ข้อมูลข่าวสารเกินความจำเป็น
อืม
หรือก่อนเวลาอันสมควร และอาจจะเข้าข่ายเป็นการนำความลับของทางราชการไปเปิดเผยโดยรู้เท่าไม่ถึงการ
อืม
กองทัพภาคที่สองขอความร่วมมือพี่น้องประชาชน ส่วนราชการรวมทั้งผู้ปฏิบัติงานในพื้นที่ ซึ่งไม่ใช่ผู้รับผิดชอบในการเผยแพร่ข้อมูล ให้งดเว้นการเผยแพร่ข้อมูลเกี่ยวกับการปฏิบัติการทางทหารต่างๆ
อืม
ทั้งภาพเสียงและข้อความที่อาจจะสร้างความขัดแย้งสับสนภายในประเทศให้เพิ่มขึ้น
อืม
แล้วก็บอกว่าขอให้ติดตามข่าวสารชายแดนไทยกัมพูชาจากกองทัพภาคที่สอง แหล่งข่าวที่น่าเชื่อถือ หรือหน่วยงานด้านความมั่นคงเป็นหลักค่ะ
อืมอ้าวนี่ ใครแปลฉบับเต็มด่วนเลยแถลงการณ์น่ะ พี่ไม่เก่งภาษาอังกฤษอย่าใช้คำว่าไม่เก่งอ่อนเลย อ่ะน้อง statement สองหน้าเนี่ย by
อืม อยู่ในไหนนะคะ
แถลงการโดยราชอาณาจักรกัมพูชาเนี่ยน้องไบรท์นี่ไง สองหน้าเลยเนี่ย เห็นไหม เออ อืม เอาเดี๋ยวดูท่าทีรัฐบาลไทย ด่วนเลย โทรศัพท์หาคุณภูมิธรรมเลยเนี่ย เอาจู่ๆมาหักมุมเลยเนี่ย
อืม
เดิมแปลว่านัดวันได้เพิ่งจะเมื่อวานเพิ่งจะเปิดเผย
วันที่สิบสี่
ไม่ใช่ เมื่อวานนี้วัน พุธคืนวันอังคารรู้ใช่ไหม วันนัด JBC วันที่สิบสี่ที่พนมเปญ
ค่ะ
แล้วปรากฏว่าวันนี้เช้านี้บอกไม่คุยแล้ว กัมพูชาจะไม่คุยสองฝ่ายกับประเทศไทย จะไปศาลโลกหรือศาลยุติธรรมระหว่างประเทศเท่านั้นซึ่งแน่นอนเมื่อวานนี้ก็พูดเนี่ยเราไม่ได้ยอมรับการขึ้นศาลโลกแต่ประการใดเมื่อไม่ยอมรับก็ไม่เป็นประเด็นที่ต้องห่วงก็เราไม่ขึ้นนะ
อืม
ใช่ไหม อ่าปัญหาขนาดนี้ก็คือท่าทีอันเรียบร้อยของเรา ไม่ได้แปลว่าจะให้รบนะย้ำเลย ความเห็นส่วนตัวผมพูดมาตั้งแต่วันแรกแล้วน้องไบรท์
ค่ะ
การกระทบกระทั่งแล้วถึงขั้นทำอะไรกันลุกลามเนี่ยคนเดือดร้อนคือคนในชายแดนแล้วไม่เป็นประโยชน์หรอก แต่ ในทางระหว่างประเทศเนี่ยมันก็มีประเด็นอยู่ รับรองได้ว่ามีคนเรียกร้องแน่นอนว่าปิดด่าน น้องคิดว่าทหารจะเรียกร้องไหม ปิดด่านเนี่ยในระหว่างที่พูดคุยกัน ไหนเอาด่านขึ้นมาสิ ด่านน่ะ ด่านน่ะ อืม อ่าน้องไบร์ทไหวไหม
อืม มันเป็นภาษาทางการทูตทั้งนั้นเลยค่ะเดี๋ยวถ้าแปลแล้วมันผิดความหมายแล้วมันจะกระทบ
ใช่ เดี๋ยวผิด อืม
ค่ะ
อืมอ้าวใจเย็นๆท่านผู้ชม ไอ้ที่จะพูดถึงเรื่องนี้เมื่อวานนี้จบเลยเปลี่ยนแล้ว
ค่ะ
ฮะ ใช่ไหม เนี่ยจุดผ่านแดนที่เตรียม เตรียมแต่ยังไม่ได้ปิด ตั้งแต่เมื่อวันเสาร์แล้ว
อืม
ที่มีกระแสข่าวแล้ววันเดียวกันบอกว่ามันเป็นแผนที่ต้องเตรียมมาไว้ ปิดด่าน นี่ไอ้นี่ ไอ้นี่ ตะโกนเลยปิดมันให้หมดเลย ตะโกนออกมาเลยใจเย็น ใจเย็น ให้คนที่รับผิดชอบดำเนินการ ไหน อ่าท่านผู้ชมคิดเห็นยังไง อืม แน่นอนเกมเขาก็จะเอาแบบนี้แต่เราจะไม่เอาตามเกมเขาแน่นอนถูกไหม อันนี้ก็ต้องเห็นตรงกันเราต้องเป็นเอกภาพ ไม่เอาตามเกมเขาก็คือไม่ไปศาลโลกมีอะไรไหม ไม่ไป แล้วคุยกันที่มีปัญหาที่ล่าสุดที่คุณก็มาขุดคูเลต
อืม
ฝั่งคุณหาว่าเราเข้าไปลุกล้ำแต่คุณมาขุดคูเลต ในพื้นที่ซึ่งตกลงกันว่าเป็นพื้นที่ที่ห้ามมีการเปลี่ยนแปลงสภาพถูกไหม
ค่ะ
ประเด็นมันอยู่ตรงนี้เท่านั้น ลามไปสามปราสาทได้ยังไง ฮะ
อืม
เออ แล้วนี่ เอาไม่ได้ยุเลย ไม่มีความเห็นด้วยกับการที่จะไปทำศึกสงครามแต่ประการใดคัดค้านเต็มตัวแต่ นี่ ไม่เจรจา อาฝากไทยว่ายังไง อ่า ปิดด่านตัดไฟตัดเน็ต นี่จริงๆนะ เมื่อเช้ายังพูดอยู่เลย
อืม
อ่าที่มชโดนไปสิบรายอ่ะ
Call center
จริงๆอ่ะมีมากกว่านั้นอีก แต่ประมาณว่าหลอกไม่สำเร็จก็เลยไม่ต้องมาแจ้งความถูกไหม
ใช่นี่สิบราย
ไอ้ที่มาแจ้งความเนี่ยเก้า
ที่หลอกสำเร็จนะ คือถูกโอน คือโอนเงินไปให้เขาแล้วอะค่ะ
นี่ในเวลาเพียงสัปดาห์เดียวโดยประมาณ
ค่ะ
แล้วมีรายหนึ่งไม่สำเร็จแต่สำเร็จในแง่หลอก ถึงกระดาษเดินถือมีดขึ้นมาบนโรงพัก เป็นนักศึกษาหญิงมชเนี่ย นี่ไง
ใส่หูฟังแล้วโดนมันกล่อมตลอด สองวันสองคืนนะคะ
ท่านผู้ชมคิดว่าฐานที่มั่นที่มันหลอกเนี่ยอยู่ที่ไหน
อืม
แถวไหน เอาไหน <laughs> ปิดด่านปิดด่านท่านผู้ชมใจเย็นๆเดี๋ยวรอทางการเขาตัดสินใจ ไม่รู้ทางฝั่งนั้นเล่นสองหน้าหรือเปล่าไง
อืม
ใช่ไหม
ค่ะ
อืม เออเมื่อวานนี้กองทัพอุตส่าห์บอกใจเย็นๆใช่ไหมน้อง ฮะ
ใช่
อืม แล้วจังหวะดีมากเลย มาเสนอซื้อเครื่องบินรบในช่วงนี้เนี่ยอารมณ์คนมันกำลังได้เลยน้อง
กริปเพน
หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย สำหรับเซตแรกนี่ใช่ไหม
กริปเพน อี เอฟ
ที่จะมาทดแทน
เอฟสิบหก
เอ่อเอฟสิบหก
ที่ใช้งานมา
นี่
สามสิบเจ็ด ปี
เอฟ สิบหก ตอนนี้เนี่ยบ่อยครั้งที่ต้องบินไปแถวกาญจนบุรี
อืม
เพราะมีรายงานว่าทำท่าจะลุกล้ำ และต้องบินไปสกัด นี่เป็นภารกิจหลักในปัจจุบันเลยเนี่ย เอฟ สิบหก เอาหลายวันก่อนก็ยังเพิ่งบินไปเลยใช่ไหม
ใช่ จำได้ค่ะ
อ่า เอฟ สิบหกแต่นี่คือกริปเพนกริปเพนเนี่ยพี่ไม่อยากจะคุยน้อง
กี่วัน พี่ยุทธเคยลองนั่งมาแล้ว พี่ยุทธเล่าหน่อยสิคะ
หาภาพไม่ทันหาภาพไม่ทัน
โอ้ เดี๋ยวไปดูภาพพี่ยุทธนั่งใส่แว่น
พี่เนี่ยขึ้นในรุ่น F
อืม
สองที่นั่ง
อ่าค่ะ E นี่ที่นั่งเดียว
นั่งข้างหลัง
F สองที่นั่ง
<laughs>
เป็นไงคะ เล่าคุณผู้ชมฟังหน่อยคะ
จะตายให้ได้เลย จะตายให้ได้เลยตอนไปขึ้นกริปเพนเนี่ย จริงๆเป็นสิบปี
มันกี่ปีมาแล้วนะคะ
โอ้โห